ชุดเกราะทั้งหมดบวก Notch 30 ตัว บวกไข่ทั้งหมด รวมตัวกันจะเป็นตัวอะไร ทายว่าตัวน่ากลัวน่ารักเท่ นี่ เอามาเป็นไงครับ อื้อหือ เอาชุดเกราะครับ อื้อหือ นี่เป็นชุดล็อก โอ้โห ล็อกโคตรใจดีครับ มีตัวนี้ มีตัวเป็นตัวนี้ด้วย โอ้โห อุ้ยอะ อื้อหือ หน้าตาเนาะ อุ้ย โอ้โห อื้อหือ ตัวมัน อื้อหือ ติดเบอร์ แบบสลับขั้วๆ ครับ โอ้โห อันนี้ก็ Notch อีก อุ้ย เป็นแบบตัวมันก็มีปีศาจครับ อื้อหือ ตัวตัด เออ Notch ก็มี แต่มันระเบิดเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ โอเค น่าจะได้ขวด เพิ่มนิดนึง อื้อหือ ซอมบี้น้อย ไม่มีธนู What the hell ไปดีไหม ไปดีอยู่แล้ว ได้ของไหมล่ะ หรือว่าเป็นบั๊ก บั๊กเป็นธรรมดา